สวัสดีครับผม บ่าวท่านสัมมะปิเกษตรทำเงินครับผมพี่น้องมื้อนี้ก็สิมารีวิว มันหวานซิวสวีทครับผมพี่น้อง หลังจากเมื่อกี้ก็ไปดูสวนมาเนาะครับเนาะ ก็มารีวิว ว่าซิวสวีทจะหวานและเนื้อจะ สีทองขนาดใดครับผมพี่น้อง ซึ่งเมื่อคืนนี้อบมาแล้วครับผมเดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งแยกกันว่าระหว่างอันที่อบแล้วนะครับพี่น้องอันนี้คือที่อบแล้วครับผม อันนี้ย่างพันธุ์อบครับผมพี่น้อง ว่าความแตกต่างกัน นะครับเนาะเบิ่งความแตกต่างระหว่างที่อบแล้วกับยังพันธุ์อบนะครับผมอันนี้อบแล้วใส่หม้อความร้อนครับผมพี่น้องอบ เดี๋ยวว่าท่านจะชิมให้เบิ่งครับผม นี่ร้านจะขึ้นจากไฮมากพี่น้อง พอดีลุงพี่บอกมาให้รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่ง ไปเห็นไปกันครับพี่น้องว่า เนื้อของซิวสวีทจาก ทั้งไหลมันหวาน สามพองเฮาจะสวยงามขนาดใดครับผมพี่น้องอันนี้คือ อบมาเรียบร้อยครับผมพี่น้องเนี่ยครับผมอบมาเรียบร้อยครับผมพี่น้อง อันนี้คือยังพันอบครับผม ก็บ่ได้เอาสินค้ามาให้พี่น้องในเบื้องหลายครับผมเอาสองหัวนะครับพี่น้องมาให้พี่น้องเบิ้ง เปรียบเทียมครับผมอันนี้อัน ทางขวามือของ ทางซ้ายมือของท่านผู้ชมครับจะเป็นที่อบแล้วครับผมอันนี้คืออบแล้วนะครับเราพี่น้องอันที่พันอบก็จะอยู่ทางขวามือของท่านผู้ชมครับผมนี่แหละครับ จะแตกต่างกันขนาดใดครับผมตามมาเบิ่งเลยครับผมพี่น้องเดี๋ยวบ่าวท่านก็จะปาดอันที่ พันอบให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับนี่ อันนี้คืออายุประมาณ3 เดือนกับ4 เดือนครับผมพี่น้องค่อนข้างที่ว่าหัว มาตรฐานครับผมหัวสวยครับผมพี่น้องเดี๋ยวจะปาดในเบื้องเลยครับ ว่าข้างหน้าจะเป็นสีอย่างไรเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห ครับผมดังสโลแกนเลยครับพี่น้องพี่น้องมองเห็นบ่ครับ ดังสโลแกนครับผม ดังสโลแกนนะครับผมพี่น้อง สวยใสไหลแมงครับผมอุ้ยเนื้อเมืองเนื้อของเขาครับผมออกสีเหลืองทองครับผมอันนี้คือย่างพันธุ์อบครับผมพี่น้องเดี๋ยวอันที่อบแล้วที่พร้อมรับประทานครับผมพี่น้องอันนี้จะบ่มไว้อยู่ประมาณ2 มื้อหรือ3 มื้อครับผมหลังที่ เก็บขึ้นมาจากแปลงนะครับเนาะพี่น้องก็อยู่ประมาณ3 มื้อแล้วผมอันนี้เป็นมื้อที่3เป็นมื้อที่3ครับผมพี่น้องเก็บแกะพี่น้องเบิ่งนะครับผมน้องอันนี้คืออบแล้ว โอ้เนื้อของเขาเนี่ยครับผมบอกตรงนะครับละมุนลิ้นมากครับผมถ้าพอได้ลองชิมเบิ่ง นะครับรับประกันจากทั้งไร่สามพ่อแล้วก็บ่าวท่านและนงคำพี่นะครับเนาะ บอกว่ามันชนิดนี้เป็นอย่างที่ว่าละมุนลิ้นมากครับผมแทบจะละลายในปากเลยครับผมพี่น้องถ้าผู้ใดได้สั่งไปรับประทานแล้ว บ่เป็นคือจังหนุ่ม คำพี่หรือบ่าวท่านได้เว้าไว้นะครับพี่น้อง <laughs> หนุ่มพี่หรือบ่าวท่านขอเคลมสินค้าขึ้นครับผมเนี่ย คือความจริงจากทางสวนของทางไร่สามพองเฮาจะให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งไปนำกันครับว่าซิวสวีทคือเป็นมันหวานญี่ปุ่นที่มีรสชาติหวานเป็นมันเหลืองนะครับพี่น้องเป็นมันเหลืองที่มีรสชาติหวานมากครับผมหวานมากแล้วก็เนื้อของเขานี่ค่อนข้างที่จะละมุนและฉ่ำมากครับผมนี่พี่น้อง มองเห็นบ่ครับผมนี่แหละครับผมเนาะ อันนี้คือจะไล่สดเนี่ยถ้าทำวิดีโอนี่อยู่หลังบ้านครับผมให้พี่น้องในเบิ้งบรรยากาศสวนๆนะครับผมเนี่ยโอเคครับพี่น้องมาเบิ้งกันเลยครับผม
5 กิโล400 บาท
ครับผมนะ <laughs> 5 กิโล400 บาทเด้อครับนุ่งกับพี่เพิ่นบอกครับ ร่วมทรงเรียบร้อยครับผมพี่น้องโอ้เดี๋ยวครับ พี่น้องมาเลยนี่อันนี้คือ อบครับผมพี่น้อง โดยการอบด้วยหม้อความร้อนครับผมหม้อความร้อนนะนุ่งพี่น้อง โอ้นี่พี่น้อง อันนี้คืออบไว้แต่เมื่อคืนนะพี่น้องอบไว้แต่เมื่อคืนครับผมถ้าอบไม่ไหม้นี่
ฮะโอ้มื้อเช้า
นี่ครับผมโอ้อบเมื่อเช้าบ่
เออโอ้มื้อเช้าโอ้มื้อคืนหมดแล้ว
โอ้ อบเมื่อคืนหมดแล้วนุ่งพี่ว่าครับผมนี่อบเมื่อเช้าครับผมพี่น้องนี่ที่เยื่อมคล้ายๆว่า น้ำเพิงเลยพี่น้องผมน้ำเพิงเลยมานุ่งพี่
อืม
ละลายในปากครับผมนี่โอ้พี่น้องถ้าบ่ได้จะสั่งไปถ้า ชิมแล้วบ่ละลายในปากพี่น้องนุ่งพี่และบ่าวท่านขอ ไอ้เข้มขึ้นเนาะนุ่งพี่น้อง นี่โอ้พี่น้อง เนื้อเขาช่ำมากเลยพี่น้องนี่นะพี่น้อง ข้อดีของซิลสวีทคือมันจะบ่มีเส้นครับผมพี่น้อง จะบ่มีเส้นค่อนข้างจะเป็นเนื้อที่ว่าละเอียด มากครับผมถ้าไปกิน ละลายในปากนุ่มช่ำมากครับผมแล้วจะให้นุ่งกับพี่ก็บ่าวท่านได้กินในเบิ้งนะพี่น้องเนาะ จะแบ่งกันคนละคำครับผม
บ่ท่านกินหรอก
<laughs> บ่าวท่านกินหรอกว่านุ่งกับพี่กินเราเมื่อคืนกับผมชิมไปแล้วเมื่อคืน
กินข้าวอิ่มเลย
กินข้าวอิ่มแล้วครับผมพี่น้อง บ่อยก้อนแล้วโอ้โหนี่พี่น้อง โอ้โหแค่จับไปกับมือสั่นแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ดู ขออนุญาตนะพี่น้องเด้อ
โอ้หัวใหญ่
โอ้ยหอมพี่น้อง โอ้โหหอมมากเลยพี่น้อง
โอ้ยไปตัดต่อได้ทางมาถึงแน่ลงเลย
โอ้ย พี่น้อง
โอ้แห้งๆที่เห็นมาก็คักได้จังเลย
แทบจะบ่ได้เคี้ยวเลยครับพี่น้องละลายในปากเลยครับผมบอกตรงเลยครับ บอกตรงนะครับ คือจังเฮาเอามัน ไปจิ้มน้ำผึ้งครับผมพี่น้องแต่นี่ไม่ต้องจิ้มครับผมดูความช้ำของเขาครับผมพี่น้อง นี่พี่น้องดูความช้ำของเขาพี่น้อง โอ้โห ขออย่าดิคำนึงครับพี่น้องเนาะถ้าพอได้เสื้อว่า บ่าวท่านขีดตัวบอ ลองสั่งไปกินเบิ่งครับผมลองสั่งไปชิม5 โล 5 โล400 บาทครับผมร่วมส่งครับผมสินค้ามีจำนวนจำกัดครับผมตอนนี้ถ้าพอได้สนใจก็สามารถ โทรเข้ามาได้ inbox เข้ามาได้ครับผม เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรคลิปใต้คลิปนี้วิดีโอนี่ครับผมถ้าพอได้สนใจก็เข้ามาในคลิปนะครับแล้วพี่น้องเนาะ กะ บ่ได้ มีหลายมาได้ครับผมถ้าพี่น้องพอได้สนใจนะพี่น้องนี่อีกคำหนึ่งพี่น้อง <laughs> ขออนุญาตครับ พี่น้อง บอกกันพี่น้อง หัวหนึ่งเนี่ยกินผู้เดียว พอเลยครับพี่น้อง ทำให้นะครับ พี่น้อง เนี่ย บ่าวท่านเป็นคนปลูกมันกินมันนี่แหละมันหวานมันเหลืองของชื่อสวีทตัวนี้ครับยังสี่เลยพี่น้องยังสี่เลยครับใครลองกินละ ลองกินเบิ่งครับ บ่เสียดายเงินที่ซื้อไปพี่น้อง มันสมกับราคาของเขาครับผมสมกับราคาของเขาครับผมนี่ พี่น้อง แซ่บแซ่บ ใครอยากกินก็ลองไปสั่งไปกินมาเลยพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะลงคลิปวิดีโอใต้คลิปวิดีโอนี่ครับผมเบอร์โทรเบอร์ติดต่อ ครับผมข้างในสามฟองห้อกะ ค่อนข้างมีจำนวนจำกัดครับผมพี่น้อง นั่นละ แซ่บๆพี่น้องอันนี้คือ หัวดิบของเขาครับผม ออกเป็นสีทองทอง สีไอ้ทองอมเหลืองครับผมพี่น้องสีออกที่ไข่นะครับผม ของไร่พ่อเฮานี่จะสวยใสไหลแม่งครับผมพี่น้อง โอ้ยเห็นป่ะ พอท่านกินเขาเดียวจะหมดหัวแล้วครับผมพี่น้องขออนุญาตนะครับเด้อ พี่น้อง เหลืออะไรในปาก เนื้อชุ่ม ช่ำพี่น้อง ใครบ่เคยกินบ่เคยจิ้มสั่งไปกินมันลองกินมันเด้อพี่น้องเด้อ ไม่เป็นก็ยังเบาท่านเบาบ่ครับ ครับผมใครสนใจกะเดี๋ยวจะลงคลิปวิดีโอใต้ลงเบอร์โทรเบอร์ติดต่อใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเด้อพี่น้อง ใครสนใจกะสินค้ามีหน่อยครับผม มีบ่หลายครับผมเพราะว่าเขาเอาไปกะค่อนข้างที่หลายตันแล้วครับอันนี้กะ เอามาไว้ให้ผู้ที่สนใจที่อยู่ในคลิปวิดีโอหรือติดตามในทางโซเชียลนะครับเนาะกะจะให้เด็กชิมกันครับผมทั่วๆกันนะครับผม โอเคครับผมใครสนใจกะเดี๋ยวลงเบอร์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเนาะฝากครับผมแซ่บเลยพี่น้อง <laughs> กินไปมากเหมือนหัวแล้วพี่น้อง <laughs> โอเคครับผมพี่น้อง ขอบคุณหลายครับผมฝากติดตามครับผม ฟังครับปีเกษตรทำเงินแล้วก็ไร่มันหวานญี่ปุ่นสามพ่อครับผมขอบคุณหลายครับผมสวัสดีครับ